การดำเนินกิจกรรมการพัฒนา เทคโนโลยีเกษตร อุตสาหกรรม อัจฉริยะพื้นที่จังหวัดนครพนม ภายใต้โครงการ การยกระดับสินค้าเกษตร สู่เกษตรอุตสาหกรรมประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการ โอ ท็อป ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ นายชัยณัฐพลนิตยัน ที่ปรึกษาด้านเครื่องจักรและระบบควบคุมอัตโนมัติ การศึกษาปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางจีราพร แก้วหาวงศ์ ผู้จัดการบริษัท เฮมแอนด์เฮิร์บ สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตรเช่น แตงโมกัญชา ขนมและเครื่องสำอางจากกัญชา บริษัท เฮมแอนด์เฮิร์บ สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทย จำกัด จากการวินิจฉัยพบว่า ในขั้นตอนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากแตงโมอินทรีย์ เป็นไส้ขนมจากแตงโม โดยนำเนื้อขาวที่อยู่ใกล้กับบริเวณเปลือก ซึ่งเป็นของส่วนเหลือทิ้งที่มีปริมาณสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมรอบการผลิต ถ้าหากไม่ทำการแปรรูปด้วยการกวนหรือกวนไม่ทันต้องทำการทิ้ง ทางผู้ประกอบการมีความต้องการนำมาแปรรูปเป็นไส้ขนม เพื่อเพิ่มมูลค่าและเป็นเอกลักษณ์ของสถานประกอบการ แต่เนื่องจากขาดเครื่องมือช่วยในการผลิตทำให้สามารถผลิตไส้ขนมจากแตงโมได้เพียงครั้งละ ห้า กิโลกรัมต่อวันต่อหนึ่งกระทะ ซึ่งในขั้นตอนการกวนใช้เวลานานและพบปัญหาเรื่องความเมื่อยล้าของพนักงานต้องใช้พนักงานหลายคน โดยเฉลี่ยเวลาที่ใช้ต่อรอบในการกวนไส้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งปัจจุบันผลิตครั้งละ สาม เตาถึงจะเพียงพอเพื่อให้ได้ไส้แตงโมตามที่กำหนด ดังนั้นจึงควรนำเทคโนโลยีการผลิตมาประยุกต์ใช้ด้วย เครื่องกวนผสมพลังงานไฟฟ้าที่สามารถควบคุมความเร็วรอบในการกวน และสามารถควบคุมเวลาในการกวนได้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องกวนนะครับ เครื่องกวนก็จะประกอบไปด้วย มีมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีกระทะสแตนเลส แล้วก็มีใบใบกวนนะครับ ส่วนแล้วก็จะมีเครื่องควบคุมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ จะก็จะประกอบไปด้วยมีตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ จะมี อยู่สองขั้นตอนก็คือมี manual แล้วก็มี auto นะครับ แล้วก็จะมีตัวจับเวลานะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณบ่งบอกการทำงานก็คือเมื่อเป็นสีเขียวเนี่ยจะจะเริ่มทำงานครับ เมื่อเป็นสีแดงเนี่ยจะหยุดการทำงานครับ ซึ่งผมจะสาธิตก็คือจะจะจับเวลาเนี่ยสิบวินาทีนะครับ ให้เครื่องทำงาน เมื่อครบสิบวินาทีเนี่ยเครื่องก็จะหยุดทำงานครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ ผมตั้งไว้ที่สิบวินาวินาทีนะครับ ครับ เมื่อเครื่องหยุด ตัวควบคุมก็จะแจ้งสัญญาณเตือนนะครับ ว่าครบสิบวินาทีแล้ว ประมาณนี้ครับ
โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต สอง ลดเวลาในการอบแห้ง สาม ลดการใช้แรงงานคนทำให้พนักงานไปปฏิบัติงานในส่วนต่างๆได้เพิ่มขึ้น สี่ คุณภาพของผลิตภัณฑ์มีการผสมให้เข้ากันได้อย่างดี
ได้ทดลองจริงแล้วนะครับ หลังจากการสาธิตไปแล้วก็ตอนนี้ก็ได้กวนมาประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วเกือบครบขั้นตอนแล้วก็คือแปดชั่วโมงนะครับ
ในในการกวนครั้งนี้นะคะ เราใช้แตงโมเป็น เนื้อขาวเปลือกขาวอะค่ะยี่สิบกิโลแล้วก็เนื้อแดงสิบกิโลนะคะ เมื่อใกล้จะครบกำหนดเราใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงใช่ไหมคะอาจารย์โชค
ใช่ครับ
ก็จะเหลือประมาณสักสามกิโลค่ะ ในส่วนของ เนื้อกวนที่ได้นะคะ
เปิดแล้ว
กิจกรรมในครั้งนี้ผู้ประกอบการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยการนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปประยุกต์ใช้ โดยบริษัทได้นำเครื่องกวน อัตโนมัติไปปรับใช้ในกระบวนการผลิตไส้แตงโม ผลการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตด้วยการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสม สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยมีกำลังการผลิตไส้แตงโมเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า กิโลกรัมต่อวัน คิดเป็นเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มมูลค่ายอดขายขึ้น สามหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน หรือ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทต่อปี